อ่ะสวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะครับวันนี้นดุดมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งมาแนะนำนะฮะแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่คล้ายๆพวก Instagram ก็คือเหมือนใส่ Filter ลงไปแต่ว่าแชร์ภาพไม่ได้นะก็เหมือนแต่งภาพอะแล้วก็มี Filter ซึ่ง ตัวเนี้ยนดุดลองไป เล่นดูแล้วคือแบบเออ Filter มันสวยอะแล้วก็ออกมาดูดีมากนะฮะ วิธีใช้เนี่ยก็จะเลือกถ่ายรูปก็ได้หรือว่าใช้กับ Library ก็ได้นะฮะรูปที่เราใช้ไว้เดี๋ยวนดุดเนี่ย จะเลือกรูปนะฮะจาก camera นะฮะหรือนะฮะเดี๋ยวเราจะไปที่รูป The Mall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  ที่ถ่ายเอาไว้นี่ฮะ นี่คือรูปของ The Mall บางแคนะฮะเดี๋ยวเราจะกดไอ้ The Mall ท่าพระตัวนี้ฮะ edit ปุ๊บเนี่ยมันจะมี Filter ให้เล่นเยอะมาก แล้วก็สวย อ่ะแบบฟิล์ม แบบโพลารอยด์หรือแบบโลโม่นะฮะก็จะมีให้เลือกหลายแบบแบบฟิล์มก็ สีเราเป็น เหมือนเป็นลูกเล่นของฟิล์มอะฮะ รอสักครู่คือค่อนข้างใช้เวลานะฮะ เวลามัน run filter ทีนึงเนี่ย นี่ฮะมาแล้ว นะฮะบางคนบอกไม่ชอบเลยพี่ back ไป นะ ไม่เอานะฮะมี กด original ก่อนนะอย่าลืมปรับเป็น original ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนนะฮะหรือจริงๆแล้วทุกคนอยากจะแต่งภาพแบบที่เราจะปรับเองก็นะปรับเอ่ออุณหภูมิสีปรับความคม contrast brightness เนี่ยง่ายมากนะฮะเราก็แตะข้างล่างเนี่ยก็จะมีมีให้เลือกเยอะมากนะฮะนี่ก็จะเป็น เอ่อเนี่ยฮะ ตัวบนนี้มันไม่ยอมเขียนว่าอะไรนะดูว่าวีวิดอะ ความอิ่มสีเดานะ คือเดี๋ยวนี้กล้องมันใช้ซอฟต์แวร์ปรับไปหมดแล้วนะฮะคือคุณซื้อกล้องมาเนี่ยขอให้เลนส์มันดีๆหน่อยคุณภาพดีๆเนี่ยแต่งๆเอาสวยหมดนะ เนี่ยฮะ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีอีกหลายอันเลยที่อยากให้ลองนะฮะก็จะมีตัว fade ตัวนี้นี่น่าดูน่าสนใจมากคือตัว fade ตัวนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับ ให้ภาพแบบ ที่ออกดูแบบ คือรูปตัวอย่างเขาก็คือรูปเหมือนประตูรถไฟแล้วก็มีแสงลอดเข้ามา ที่ดูมันไม่รู้พูดอะไรมันก็ไม่ใช่ช่างถ่ายภาพอะแต่รู้มันเออมันสวยดีอะก็อยากให้ทุกคนไปลองเล่นกันดูอะไรเงี้ย เนี่ยสวยดี นะ Pomelo นะ Pomelo ปกติแปลว่าส้มโอนะก็ลองไปหาเล่นกันดูตัวนี้ใช้ได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังด้วยนะฮะซึ่งหลายๆคนที่อยากได้แบบมือถือถ่ายได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็ Filter สวยๆแล้วก็ ก็คือตัวนี้รับรองไม่น่าผิดหวังอ่ะไปลองเล่นกันดูแล้วกัน Pomelo นะ